สวัสดีครับ ผมนายยงยุทธทองลบ ตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ สำนักงานคณบดีบัณฑิตวิทยาลัย ในวันนี้นะครับ เราจะมาขอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในเรื่องของการตรวจรับพัสดุ การตรวจรับพัสดุนั้นมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย มันมีวิธีในการตรวจรับ ตรวจรับอย่างไร เรามาดูกันนะครับ เราจะมีขั้นตอนในการตรวจรับ ผมจะขอนำเสนอดังนี้นะครับ การตรวจรับพัสดุ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารงานภาครัฐของพัสดุประจำปีพุทธศักราช 2560 ในกรณีที่มีการจัดซื้อจัดจ้างที่มีวงเงินเล็กน้อยนะครับ ก็คือวงเงินเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาท จะแต่งตั้งบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เป็นผู้ตรวจรับพัสดุได้เลยนะครับ และในวงเงินที่มีวงเงินเกิน 100,000 บาท ถ้าเกิน 100,000 บาทนะครับ จะแต่งตั้งคณะกรรมการเนี่ยตามระเบียบเลยคือต้อง 3 คน ตรวจรับพัสดุ เราจะต้องตรวจณที่ทำการของผู้ใช้พัสดุนั้น หรือสถานที่ซึ่งกำหนดไว้ในสัญญาหรือข้อตกลง การตรวจรับพัสดุณสถานที่อื่นในกรณีที่ไม่ได้มีในสัญญาหรือว่าในข้อตกลง ก็จะต้องได้รับการอนุมัติจากหัวหน้าส่วนราชการก่อนนะครับในการตรวจรับพัสดุครั้งนี้จะขอยกตัวอย่างการจัดซื้อจัดจ้างที่มีวงเงินไม่เกิน 500,000 บาท จะเป็นการจัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจงนะครับ อันนี้ถ้าเกิน 100,000 บาทก็คือจะใช้ผู้ตรวจรับเนี่ย3คนนะครับ ถ้าเล็กน้อยก็แค่ 100,000 บาทถ้าไม่เกินนะครับ ก็แค่1คนเท่านั้น อันนี้ไม่ยากนะครับ ตรวจนับให้ถูกต้องครบถ้วน เท่านั้นเอง การตรวจรับพัสดุให้ถูกต้องครบถ้วนตามสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้ ในกรณีที่มีการทดลองหรือการตรวจสอบในทางเทคนิค หรือในทางวิทยาศาสตร์ เราจะเชิญผู้ที่ชำนาญการหรือผู้ที่มีความรู้ความสามารถมาเป็นคณะกรรมการในการตรวจรับพัสดุนั้นๆก็ได้ หรือจะเชิญเขามาเป็นที่ปรึกษาให้เราก็ได้ แต่หรือจะต้องส่งพัสดุนั้นๆไปทดลองหรือไปตรวจสอบณสถานที่ของที่ผู้ชำนาญการอยู่ก็ได้เช่นกันนะครับ ตรวจรับให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด โดยปกติการตรวจรับพัสดุในวันที่ผู้ขายได้นำพัสดุมาส่งให้ เราจะต้องตรวจในทันทีเลยนะครับ โดยปกติแล้ว เพราะอะไร เพราะเวลามีปัญหาเราจะได้ถามผู้ขายหรือผู้รับจ้างนั้นได้เลย หรือถ้าพัสดุนั้นไม่ถูกต้อง เราก็จะได้แจ้งทางผู้ขายหรือผู้รับจ้างนั้นได้ในทันทีนะครับ และในการตรวจรับเนี่ยก็ต้องตรวจรับให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุด อย่างช้าก็จะต้องไม่เกิน 5 วันนะครับ ในกรณีที่ไม่สามารถดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในที่กำหนดได้ ตามระยะเวลาในข้อตกลง หรือในสัญญา ก็จะต้องให้รายงานให้หัวหน้าส่วนราชการทราบพร้อมทั้งระบุเหตุผล และก็ทำสำเนาแจ้งไปให้กับคู่สัญญาทราบด้วย การรับพัสดุไว้ เมื่อตรวจรับพัสดุถูกต้องครบถ้วนแล้ว ให้รับพัสดุไว้และถือว่าผู้ขายนั้นได้ส่งมอบพัสดุถูกต้องครบถ้วน ตามที่ผู้ขายได้นำพัสดุนั้นมาส่งแล้ว หลังจากนั้นคณะกรรมการก็จะดำเนินการตรวจสอบตรวจรับพัสดุว่าถูกต้องตามระเบียบตาม TOR หรือไม่ เมื่อถูกต้องแล้ว ทางคณะกรรมการก็จะมอบเอกสารให้กับเจ้าหน้าที่พัสดุ เพื่อดำเนินการจัดทำใบตรวจรับ โดยในใบตรวจรับนั้นก็จะมีการลงชื่อของคณะกรรมการเพื่อไว้เป็นหลักฐาน ว่าท่านได้ส่งมอบวัสดุและครุภัณฑ์นั้นครบถ้วนแล้ว เราจะต้องทำหลักฐานนั้นไว้อย่างน้อย2ฉบับก็คือมอบให้กับผู้ขายหรือผู้รับจ้างจำนวน1ฉบับแล้วก็ให้กับเจ้าหน้าที่พัสดุ1ฉบับ เพื่อดำเนินการเบิกเงินตามระเบียบว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินจากกระทรวงการคลังต่อไป และรายงานผลนี้ให้กับหัวหน้าส่วนราชการทราบ นะครับ การตรวจรับพัสดุในกรณีที่มีปัญหานะครับส่วนใหญ่เลยที่จะพบได้อันนี้ก็อาจจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อนะครับความไม่ระแวดระวังของกรรมการตรวจรับเองคือในกรณีที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างเนี่ยเขาส่งมอบพัสดุมาเนี่ยถูกต้องทุกอย่างเลยแต่ว่าไม่ครบจำนวนที่เราต้องการนะครับหรือเขาอาจจะส่งมอบพัสดุมา แต่ว่าไม่ถูกต้อง แต่พอจากการตรวจนับอ้าวมันครบจำนวนนี่อันนี้ก็คือผิดเหมือนกันเพราะว่าถือว่าไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องคือไม่ตรงสเปคจำนวนครบแต่ไม่ตรงสเปค อันนี้ก็มีความผิดเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าในสัญญาหรือในข้อตกลงเนี่ยกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น คณะกรรมการตรวจรับพัสดุก็จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อให้ถูกต้องตามระเบียบและก็จะต้องแจ้งให้ผู้ขายหรือผู้รับจ้างทราบโดยเร็ว นะครับโดยมีขั้นตอนปฏิบัติดังนี้ หนึ่งเลย คือรับ ไว้เฉพาะจำนวนที่ถูกต้อง เมื่อตรวจพัสดุถูกต้องแล้วให้รับไว้และถือว่าผู้ขายหรือผู้รับจ้างได้ส่งมอบพัสดุถูกต้องครบถ้วนเฉพาะจำนวนที่ถูกต้องตั้งแต่วันที่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างได้นำพัสดุนั้นมาส่ง หลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการในการตรวจรับให้เรียบร้อยและมอบให้กับเจ้าหน้าที่พัสดุ เพื่อที่เจ้าหน้าที่พัสดุ ก็จะต้องดำเนินการจัดทำใบตรวจรับต่อไป โดยมีการลงชื่อของคณะกรรมการไว้เป็นหลักฐานอย่างน้อยก็ต้องทำ2ฉบับนะครับก็คือมอบให้กับผู้ขายหรือผู้รับจ้าง1ฉบับและก็เจ้าหน้าที่พัสดุ จำนวน1ฉบับนั่นเองนะครับ เพื่อที่ เจ้าหน้าที่พัสดุจะได้ดำเนินการจัดทำเอกสารในการเบิกจ่ายเงิน ตามระเบียบว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินจากกระทรวงการคลังต่อไปและเราก็ต้องรายงานให้กับหัวหน้าส่วนราชการทราบ ด้วยเช่นกัน ในการรายงานให้หัวหน้าส่วนราชการทราบก็คือให้เรารีบรายงานหัวหน้าส่วนราชการโดยเรียงลำดับ จากเจ้าหน้าที่พัสดุ ไปยังหัวหน้าเจ้าหน้าที่พัสดุและไปยังคณบดีหรืออธิการบดีแล้วแต่ การแต่งตั้ง ของส่วนงานนั้น และที่สำคัญเลยก็คือเราก็จะต้องแจ้งให้กับผู้ขายทราบด้วยภายใน3วัน นับตั้งแต่วันที่เราตรวจพบว่าครุภัณฑ์นั้นมีปัญหาหรือไม่มีปัญหาอย่างไร แต่ทั้งนี้ ไม่ตัดสิทธิ์ ของส่วนราชการที่จะต้องปรับผู้ขาย ในจำนวนที่ส่งมอบไม่ครบถ้วนหรือไม่ถูกต้องนั้น ในการตรวจรับพัสดุที่เป็นชุดหรือเป็นหน่วย การตรวจรับพัสดุที่ประกอบกันเป็นชุดหรือเป็นหน่วย มีขั้นตอนปฏิบัติอย่างไรดังนี้ครับ ถ้าตรวจรับแล้วครุภัณฑ์ตัวนั้นขาดหายส่วนประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วไม่สามารถใช้การได้โดยสมบูรณ์ ก็ให้ถือว่าผู้ขายนั้นยังไม่ได้ส่งมอบพัสดุนั้นให้เราเลย เพราะเนื่องจากถ้านำมาใช้งานแล้วเนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้ และเราก็จะต้องรีบรายงานให้หัวหน้าส่วนราชการทราบตามลำดับ แจ้งให้ผู้ขายทราบ ภายใน3วัน นับตั้งแต่วันที่เราตรวจพบรายการครุภัณฑ์ที่มันไม่ครบ ด้วยนะครับ ทั้งนี้ถ้าหากผู้ขายและผู้รับจ้างไม่สามารถส่ง พัสดุให้เราครบตามวันเวลาที่ระบุไว้ในสัญญา บริษัทก็จะต้องเสียค่าปรับให้กับทางเรา สุดท้ายนี้ บัณฑิตวิทยาลัย ได้ดำเนินการจัดซื้อครุภัณฑ์รายการ ชุด conference จำนวน1ชุดอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการตรวจรับ นะครับก็คือครุภัณฑ์ชุดนี้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย3ตัวก็คือจะมีกล้องซึ่งเป็นกล้องหลักนะครับแล้วก็จะมีลำโพงนะครับแล้วก็มีไมโครโฟน อันนี้ก็คือจะเป็นครุภัณฑ์1ชุด ประกอบไปด้วย3ตัวนี้ ซึ่งถ้าบริษัทเขาส่งมาเพียงเฉพาะกล้องหลัก ตัวเดียวหรือส่งกล้องหลักมา กับ ไมโครโฟนมา แต่ขาดลำโพง เมื่อประกอบกันแล้วเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ ก็ยังถือว่าพัสดุนั้นยังไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์ คณะกรรมการก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ตรวจรับได้ และก็ต้องแจ้งไปยัง ผู้ขายให้ทราบ และต้องรีบดำเนินการมา ให้แล้วเสร็จ ตามสัญญาตามระยะเวลาที่ระบุไว้ในสัญญาด้วย หลังจากที่บริษัททราบข้อมูลว่ารายการครุภัณฑ์ไม่ครบถ้วน บริษัทก็นำครุภัณฑ์ที่ยังขาดอยู่เนี่ยมาให้กับบัณฑิตวิทยาลัย ซึ่งเป็นการครบถ้วนแล้วจำนวน 3 รายการ และอยู่ในระยะวันเวลา ที่ถูกต้องในตามสัญญา คณะกรรมการในการตรวจรับ ก็ต้องประชุมแล้วก็หารือกันว่าครุภัณฑ์ที่มาส่งนี้ครบถ้วนสมบูรณ์ พร้อมที่จะ ตรวจรับได้ เมื่อคณะกรรมการมีความเห็นเป็นเอกฉันท์ว่ารายการครุภัณฑ์ครบถ้วนสมบูรณ์ดี ก็มาแจ้งหน่วยงานพัสดุ ซึ่งหน่วยพัสดุเนี่ยก็จะดำเนินการจัดทำใบตรวจรับให้ เพื่อที่ให้คณะกรรมการได้ลงชื่อ ยืนยันความถูกต้องของครุภัณฑ์ ซึ่งเป็นไปตาม ข้อตกลง TOR หรือสัญญา เป็นที่เรียบร้อย โดยพัสดุก็จะดำเนินการนำเอกสารต่างๆ มาจัดทำในเรื่องของการเบิกจ่าย ตามระเบียบของกระทรวงการคลังต่อไป เห็นไหมครับว่าการเป็นคณะกรรมการตรวจรับ พัสดุเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วก็ไม่ได้น่ากลัวด้วย ถ้าหากเราตรวจถูกต้อง ตามข้อกำหนด ตามหลักฐาน ตามสัญญา ที่แสดงไว้ตั้งแต่ต้น ทุกอย่างก็จบครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับ คณะกรรมการทุกคนที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการในการตรวจรับพัสดุ ถ้าหาก ท่านยังมีข้อสงสัยประการใดในเรื่องของการจัดการความรู้ในเรื่องของการเป็นคณะกรรมการตรวจรับ ท่านสามารถสอบถามไปได้ที่กองงานพัสดุกลางของมหาวิทยาลัย ที่นั่นพร้อมจะให้คำแนะนำท่านได้ทุกเรื่องครับ สุดท้ายนี้ การจัดการความรู้ในครั้งนี้ น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนไม่มากก็น้อย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ